เอาวันนี้ ที่เมื่อกี้ไปรับเจ้า จิ๊ดจ๊าดขึ้นมาจากบ้านนอกมาอยู่บางพลีเหมือนเดิม จิ๊ดจ๊าดก็ ปาก บน ช่วงปล้ำหลุด ต้องรอหน่อย ปากบนด้วยดูดูดิ มาใกล้ๆหน่อย ปากบน จะหายดีแล้ว นิ่งๆหน่อยดิ ปากบนครับ นิดนึง คงไม่ได้ปล้ำอีก นาน ปล้ำดู10 กว่านาที โอเคอยู่ แข้ง เบาไปกว่าเดิมแต่ก็ ไปอยู่บ้านนอกนาน เกือบเดือนเลย ฝากน้องเลี้ยง ฝากน้องให้ข้าว <laughs> ต้องรอปากบน โอเค เดี๋ยวจะไปทำบุญสักหน่อย ผ่านมาก็ เจ้าส้มเช้ง สุดยอดเบอร์แข้งในตัวเนี้ย บั่ม สองรอบสามรอบแล้วมีคลิปแต่ไม่กล้าลงนะไอตัวเนี้ย เตะให้ล้มเตะให้นอน ได้ดีๆ ล้มให้เจอเลย10 นาทีตีคูทดสู้ ลุกไม่ขึ้นเลย น่าจะเกือบ3 โลครับ อันนี้เป็นลูกเพาะที่บ้าน ปล่อยมานาน เดี๋ยว นี่ก็เอาขึ้นมาพร้อมกับไอ้ส้มไอ้จี๊ดจ๊าดส้มเช้งเนี่ย เอาไปสองสามรอบแล้ว เบอร์แข้ง เอาไปสามรอบ ใช่ใช่สามรอบ เบอร์แข้งสุดสุดสุดตัวเนี้ยเตะแรงมาก อีกตัวก็ อันนี้ได้มาอันนี้ใหม่ อันนี้เป็นพม่าเชิงหน่อย แข้งหน้าดี แต่ยังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่ ไอ้เขียวหวานไอ้ตัวนี้ไอ้เขียวหวาน เบอร์แข้งก็โอเคอยู่นะ ไก่ยังเด็กอยู่ ตัวเนี้ย ส้มเช้ง ตัวเนี้ย เดี๋ยวปั้มอีกรอบหนึ่งจะออก ไปหาประสบการณ์หน่อย รอยใหญ่สูง เกือบเกือบ3 โล นั่น ไม่ถึงก็น้อยนะ ตัวเนี้ย รอยใหญ่ ตัวนี้ยังเด็กอยู่เลย จะปั้มหาประสบการณ์ให้มันสักหน่อย แข้งขายัง ไม่แข็งแรงดีเท่าไหร่ ยังมีประสบการณ์ ตัวนี้โอ้เบอร์ตัวเนี้ยเนี่ยส้มเช้งตัวเนี้ยเบอร์แข้ง จี๊ดเลย เตะแรง มีคลิปนะแต่ไม่กล้าลงตัวเนี้ย10 นาทีคู่ต่อสู้จับเลยล้มลุกไม่ขึ้นไก่ลุกไม่ขึ้นเตะ เตะให้ล้มเลย ถ้าลงได้จะลงให้ เพื่อนๆดู พี่ๆดู ไม่กล้าลงกลัวโดน ก็โดนแบน3 รอบ ปล้ำ3 รอบ3 ตัวละ ตัวแรกเขาก็ ยอม เละหมด ตัวที่สองก็ โอ้เบอร์แข้งเนี่ย สุดยอดเลยตัวนี้ ตีคู่ต่อสู้ ล้มทั้งยืนก็มี ตีท้ายทอยให้ ดิ้นก็มีแล้วเนี่ย โดยเฉพาะลูกบินกลางอากาศเนี่ย เตะแรงมากเลยครับ หักชักให้เห็นเลย ตัวเนี้ย ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ เลย ดูไม่ได้ ไม่กล้าลงเลย ไปทำบุญแล้ว พาลูกๆแฟนๆไปทำบุญแล้ว จี๊ดจ๊าด เอ้ย จะได้เดิมพันสักหน่อยกัน ปาก กระเทาะ บน มันจะเริ่มดีขึ้นมา แต่ก็หยิบได้นะ ปากบนดูนิดนึง เซ็งเลย ตัวนี้เซ็งเลย ไม่เชิงไม่เชิงนะพี่ตัวนี้ไม่เชิงตัวนี้ไม่เชิง สไตล์มันเชิง แต่ไม่เชิงครับ แข้งหน้า เหลี่ยม หาช่องตีเก่ง วิ่งวิ่งนิดวิ่งวิ่งออกนิดตบวิ่งวิ่งออกนิดตบ หัวอยู่ไหนปากอยู่นั่นเลยตัวเนี้ย เข้าปีกก็เปิดได้หยิบ ตีกระเดือก จอมตีกระเดือกเลยครับตัวเนี้ย สู้คอเนี่ย ถ้าไก่สู้คอด้วยกัน ยิ้มแป้นเลย เกี่ยวตีเกี่ยวตีเลย ถ้าเชิดเชิดสู้คอด้วยนะ ประกันตีกระเดือก ให้ดิ้นเลยตัวเนี้ย ตัวรักตัวรัก อันนี้ตัวรักเลยนะไอ้ จี๊ดจ๊าดเนี่ยตัวรักเลย ไก่หาเหลี่ยมตีฉลาดครับ ปากบน ยังไงนะ ปากบนเพิ่งเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ย ไม่น่าเลย อันนี้ประมาณ 25 26 26 ได้ครับ ดี ไปได้ สองใหญ่เลย